วันนี้เราก็อยู่ในเกม Sheepy A Short Adventure นะ เป็นเกมฟรีจาก Steam ครับ บอกเลยว่าผมไปเห็นหน้าเกมใน Steam แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เกมฟรีจริงๆหรอนะครับนะ คือตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นเจ้าตุ๊กตาแกะ ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่ในกองขยะครับ และอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีชีวิตขึ้นมาในโลกที่ ล่มสลายนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับนะ Let's go นี่ไงคือเราเป็นเจ้าแกะน้อยตัวนี้ครับคุณผู้ชม เป็นตุ๊กตาแกะน้อยที่อยู่ในกองขยะในโลกที่ น่าจะล่มสลายนะ เขาบอกว่ามันเป็นเกมสั้นครับ ไม่รู้จะสั้นขนาดไหนนะ ว้าว เสียงเอฟเฟกต์ก็ดี งานภาพก็น่ารักนะครับ เฮ้ย นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตหรอ ทีวี จริง นี่ไง แล้ววิญญาณมันก็เข้าไปในตัวแกะหรือเปล่า น่ากูว่าใช่นะครับนะ น่ารัก แล้วน้องก็มีชีวิตขึ้นมา จากตุ๊กตาเน่าๆ ตื่นขึ้นมาสิเจ้าแกะน้อย หึง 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 เหี้ยหัวใจน้องเต้นว่ะ เฮ้อ เอว น่ารักดูดิ น่ารัก เกมฟรีคุณผู้ชม น่ารัก น้องแกะน้อยไปเลย เอ๊ะไปได้เลยไหมเนี่ย ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรีรอเลยนะ ว้าวเรารับบทเป็นเจ้าแกะน้อยตุ๊กตาน้อยที่ถูกตื่นขึ้นมาในโลกที่ล่มสลายครับ First Step นะ โอเค หุยผมชอบเกมแนวนี้ว่ะ คือมันน่ารักมากเลยอ่ะ เกาะได้ไหมอ่ะ หุย มี puzzle เล็กๆน้อยๆด้วยนะ เชือกนี้จับได้ไหม ไม่น่าได้นะครับนะ เอ๊ะหุยเราก็โดดเกาะได้นะ อ๋อหุย โอ้ยมันมี ดูเหมือนจะมี วิทยุพูดอะไรขึ้นมาด้วยนะ เสียดายครับผมแปลไม่ออกว่ะเฮ้ย ปึ๊บ ไปไม่ได้เอ๋ เอาละ พอมี puzzle คือเราต้องหาอะไรมาเหยียบตรงนั้นไว้ว่ะ ถ้าเหยียบตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะ เปิดตรงโน้น เอ อ๋อ จริงๆ puzzle ไม่ได้ยากครับเหี้ยผมแค่ สับสนเองเฉยๆกำลังทำความเข้าใจอยู่นะ โอ้ อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเกมมันน่ารักขนาดนี้มันไม่น่ามี puzzle ยากหรอกมั้งนะครับนะ โอเคเจ้านกพิราบกุ๊กกุ๊ก อุ้ย ไฟสีแดงดูไม่น่าเป็นมิตรเลยนะครับ เฮ้ย ไป ฮึบ เราจะเจอเอเลี่ยนอะไรปะเนี่ย โลกนี้มันได้ล่มสลายไปแล้วตั้งแต่ตอนที่เราเป็นตุ๊กตาครับ เฮ้ย เกมไม่น่าจะยาวมากนะเพราะว่าเป็นเกมฟรีแถมเฮ้ย อะไรอ่ะแล้วกูจะโดดไปยังไงอ่ะ หุ้ยเอ้า มันบังคับตกเว้ย ปั๊มหัวใจน้องขึ้นมา ติ๊งนิ่งโอ้โหมันบังคับตกเหรอ เกมมัน อุ้ยเจอทางลับเดี๋ยวก่อนนะผมไม่อยากไปทางซ้ายก่อนอ่ะมีไปได้ไหมอ่ะ ทางนี้ก็ไปได้ครับ เฮ้มีสองทางให้เราไปเลยครับ แล้วทางไหนคือทางที่ถูกต้องล่ะ ทางนี้เหมือนเป็นทางไปจริงๆจังๆนะผมว่าไปทางนู้นกันดีกว่าครับ อยากรู้ว่ามันมีอะไรนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตมุดท่อเข้าไปดูหน่อยละกันอุ้ย มีแผ่นเสียง เก็บได้ achievement หรออ๋อแล้วก็ไปทางตันแล้วนะครับนะโอเค เกมมันน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยเกมฟรีอ่ะเนี่ย ตั้งใจทำนะเนี่ยโอ้โหคือแบบ สุดยอดเฮ้ย อะไรอ่ะอิด อ๋อมันคืออะไรวะเนี่ย โหเฮียแปลไม่ออกว่ะทางแปลแล้วกันครับใช้เซนส์เอา เน้นเล่นกับเซนส์เอาแล้วกันครับประสาทสัมผัสในการเล่นเกมมาตลอดหลายปีที่ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นการเล่นแบบ ใช้เซนส์ล้วนๆภาษาอังกฤษไม่รู้ไม่เป็นไร ไป นี่ไงใช้เซนส์ล้วนๆครับวัดยะ เป็นไง ใช้ประสบการณ์ที่ กวัดแกว่งมาในโลกของเกมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ โอ้ อันนี้เหมือนจะมีโน้ตของว่า ใครทิ้งไว้ไม่รู้นะ เฮ้ยโอ้โหผมแปลไม่ออกว่ะผมว่าถ้าคุณผู้ชมมาเล่นเองเนี่ยน่าจะ เสพเสียงในเรื่องได้ดีเหมือนกันนะ แต่ผมแบบแค่อยากลองเล่นนะเสียดายยังไม่น่าเกิดมาโง่อังกฤษเลยนะครับปุ๊บ เฮ้ยดึ๊บ นะครับนะตั้งใจเรียนนะครับคุณผู้ชมใครที่ยังเป็นเด็กน้อยเนี่ย คือภาษาอังกฤษมันได้ใช้แน่นอนในอนาคตนะเห็นไหมเนี่ย ดูดิ ผมเสือกไม่ตั้งใจเรียนไง แย่จริงๆนะครับคนประเภทนี้อุ้ย เจอใครตายไม่รู้ครับน่าจะเป็นมนุษย์นะ Is something went wrong this อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็มีศพมนุษย์ครับ ไปดีกว่านะ น่ากลัวจัง ไป ตกมาที่นี่ เราคือตุ๊กตาน้อย ตอนนี้เรามีชีวิตแล้ว เราไม่ยุ่งกับทางโลก แต่เรามายุ่งกับทางน่ารักของเราดีกว่านะครับนะ อยากรู้ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหน หรือ ทางนู้นเหมือนไปได้นะ ผมจะลองไปดูแล้วกัน เนี่ยมันเหมือนไปได้เลยเว้ยคุณผู้ชมเห็นปะ แต่เราโดดไม่ถึงเว้ย ประเด็นคือเราโดดไม่ถึง เนี่ยมันเหมือนไปได้เว้ย แต่เราโดดไม่ถึงนะ ช่างแม่งแล้วกันนะครับ หุย ตุ๊กตาหมีถูกแทง กับดักกระเป๋าเนี่ย เพราะว่าซ้ายขวาเนี่ย มีอะไรแหลมเฮ้ยนี่ไง ดวงวิญญาณชั่วร้ายอีกอันหนึ่งไปว้าย อย่าเข้ามาใกล้หนูนะ อย่าเข้ามาใกล้หนู เอาแล้ว สีม่วงมันเข้าไปในร่างหมีที่มีมีดเสียบหัวอยู่ครับ บอสไฟเหรอ เฮ้ย นายก็เป็นตุ๊กตาเหมือนเราเหรอ อุ้ย เฮียบอสไฟ โอเค อุ้ย สู้ง่ายแล้ว คือเราต้องโดดหลบให้มันไปชนกับแหลมๆนะครับ อันนี้สู้ง่ายแล้ว เอาเดี๋ยว ไม่ยากครับอุ้ย ฉันก็เป็นแกะที่ต่อสู้ได้เหมือนกันนะ อย่าดูถูก นุ่มนิ่มเรียบร้อยไอ้สักกูแตกนะครับนะ โอ้โห โดดผิดจังหวะ นี่เราต้องดู cutscene เหมือนเดิมเหรอเนี่ย ข้ามได้ไหมออกข้ามได้ครับนึกว่าต้องดู cutscene เหมือนเดิมนะ โอเค สวย มา โอ้ โอเค ใจเย็นๆเราต้องนิ่งที่สุด ฮึบรอให้มันพุ่งมาก่อนค่อยกระโดดก็ได้นะ ใจเย็น สองทีแล้วอยากรู้ว่ามันจะโดนกี่ทีตายนะ เฮ้ยอ้าวสามทีแล้ว อ้าว สามทีตายครับ ง่ายว่ะ เพิ่งมีสองดวงวิญญาณอยู่ในตัวหมีแล้วนะ ชิงเฮ้ย เรียบร้อยชำระล้างวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์ออกไปครับ แล้วเราจะ อ้าวอ๋อโดดสองชั้นได้โอเค ตอนนี้เราสามารถกระโดดได้สองชั้นแล้วนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ มีดวงวิญญาณวิ่งตามด้วยอ่ะ เฮ้ เฮ้ย วิญญาณร้ายมันวิ่งตามเราอ่ะ หาละ เป็นเกมวิ่งไล่จับนะครับผม สวย มันมาเร็ว มาเร็ว หนีเร็วเจ้าแก เจ้ากวางน้อย แล้วมันไม่ไปอ่ะ มันมาแล้ว มาแล้ว แล้วมันไม่ไปอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวมันจะขาดนั่นเองครับ ไม่นะ ตกลงมาลึกกว่าเดิมครับ Descent เหรอ Chapter ที่2 หลังจากแกะน้อยได้จัดการวิญญาณร้ายที่สิงสู่ในตุ๊กตาหมี เขาก็ได้ถูกไล่ล่าโดยวิญญาณชั่วร้ายที่ อาฆาตพยาบาท และตกลงมาดังเบื้องลึกของโลกที่ล่มสลาย ตื่นสิเจ้าแกะ Wake up เจ้า little โอเค เดินทางกันต่อเถอะ เรายังมีหน้าที่ที่เหลืออีกเยอะ เจอโน้ตอีกแล้วนะ ช่างแม่งแล้วกันครับแปลไม่ออกอะ เสียเวลาอ่านเปล่าๆ อ้าว ดูไปข้างล่างนี้จะอันตรายเยอะขึ้นเลยอะ เราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปครับผม เรากระโดดได้2ครั้งแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคเฮ้ยจำ ว้าว ข้างล่างคือลาวาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยกูตาย อะไร แล้วก็โดดไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เชี่ยยากปะเนี่ย ว่าต้องโดดไปอย่างนี้ป่ะ นี่ไง เมื่อกี้มันผิด timing เฉยๆแหละนะครับนะ ค่อยเป็นค่อยไป เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันหล่นสินะ ลู่ไต่เด้ เฮ้ย ข้างบนไปได้ปะ ข้างบนไปได้ครับ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ว้าว เจอแผ่นเสียงอีกแล้ว เกมนี้ผมชอบตรงที่เราสามารถเดินไปสำรวจอะไรที่เราเห็นเนี่ย ต้องสำรวจตลอดเวลานะ เนี่ยแหละคือความสนุกสนานครับ มันพยายามซ่อนอะแต่มันหา มันซ่อนจากผมไม่ได้หรอกวิเจอวิทยุอีกแล้วนะ กดไปก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับนะ แต่คุณผู้ชมอาจจะรู้ก็ได้นะ ถ้าคุณผู้ชมแปลนะครับ ผมไม่รู้ไง อ๋อ มีโน้ตอีกแล้วนะ จากวิศวกร ไปต่อได้ไหมเนี่ย ไปต่อไม่ได้ ดูเหมือนเราต้องไปด้านล่างวะ ใช่ครับ เราไปด้านล่างครับผม ไปละ เจอกัน หุย มีโน้ตทิ้งไว้อีกแล้วนะ ไปต่อดีกว่า ลงลิฟต์ เราต้องกดลิฟต์เหรอ ฮึบ อึ๊บ อ่ะ ไปสิ อ๋อ นั่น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  ตีดิง ลงไปด้านล่างแล้วค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ตรงนี้ไปได้ไหม หุย เห็นไหม เห็นไหม ผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ เห็นไหม ว่าแล้ว ฉันรู้นะ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่อะไรอันนี้คืออะไรกันอ๋อ เห็นไหมต้องปลดล็อก2อัน โอ้โธ่ มันแอบผมไม่มิดหรอกนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมเนี่ย มันซ่อนไว้ไม่หยุดหรอกเกมพวกนี้ เชี่ยนี่คือโลกใต้ดินครับ ลงไปลึกขนาดไหนวะเนี่ย แสดงว่ามนุษย์อยู่บนโลกไม่ได้ครับ ต้องมาสร้างเหมืองสร้างอะไรอยู่ใต้ดินนะ นี่มันโลกแห่งความชิบหายชัดๆใครจะไปคิดล่ะ ว่าในระหว่างที่เราหลับตาไปเนี่ย จดหมายจากอเล็กถึงโทมัสนะครับ โอเคไปทางนี้ได้ไหม ว้าว เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนมีตัวอะไรอยู่นอนอยู่เลยนะ เหมือนคนนะน่าจะเป็นศพคนครับโอเคไปหรือว่าเป็นของอเล็กและโทมัสที่เขาพูดคุยกันตรงนี้ปะเมื่อกี้นะครับ เขาตายแล้วนะ หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกลนะครับนะหุ้ย black hole ว่ะ ไป เฮ้ย กูตายอะไรเอ้ากูไม่รู้ มันทำอะไรได้โอ้โห สรุปเป็นที่ super jump นะโอเค กูไม่รู้มันคือที่ super jump เฮีย กูตายดิ ตายฟรีครับเซ็งจัดเลยนะ โอเคลงไปด้านล่าง ครับ
Welcome to the Belgan Institute,
Welcome to อะไรวะเนี่ย
Tower 24.
Tower 24อ่ะ
Your employee orientation will begin shortly.
มันเป็นบริษัทอะไรสักอย่างเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีกับดักด้วยครับโอเคเกือบเดินสุ่มสี่สุ่มแปดแล้วมันละมึงเกือบตายครับ สวย
Once inside the facility, please make your way to storage 004 to collect your equipment.
ๆมี บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานนี้หรือเปล่านะ น่าจะใช่ครับ โอเคไปละ เจอกัน ค่อยๆเดิน มันมีอะไรทับหัวเราได้นะ เพราะนั้นระวังด้วยนะเจ้าแกะน้อย ระวังจะกลายเป็น กล้วยตากนะครับ
Any unauthorized personnel will be subject to permanent removal.
เชื่อลงไปลึก มากเลย ครับ
Keep calm and carry on.
ฉันต้องลงไปอีกไกลขนาดไหนเอ้ยมีอะไรหล่นมาทับกูปะเนี่ย ไม่มี surprise motherfucker นะ เจอโน้ตอีกแล้วนะโซน3ว้าวเป็นโซนปิดด้วยเปล่าเนี่ย มืดอะอุ้ย อ๋อเข้า cutscene นี่ที่ตกใจหมดนะครับ โอเค chapter 3 Revelation มันมีกี่ chapter กันแน่นะ Office of Belgian Inc อะไรเนี่ยนะครับนะ ไม่รู้ละไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ อุ้ย เราออกไปไม่ได้หรอ เอ๊ะ ออกไปไม่ได้นะครับเราออกไปไม่ได้นะมันตีตรงนี้ว่ะ ตอนแรกผมนึกว่าเดินออกไปได้นะเดินออกไปไม่ได้ครับลงไปข้างล่างแล้วกัน มนุษย์น่าจะตายหมดแล้วหรือเปล่าเหลือแต่พวกแบบวิญญาณอะไรพวกเนี้ย ไปทางซ้ายได้ไหม ทางซ้ายไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น กลับไปที่ทางนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว หุยมี black hole ตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก่อนจะขึ้นไปผมว่ามันให้เราขึ้นไปด้านบนเว้ย ใช่ปะวะ ที่แปลกๆแล้วหรือว่าข้างบนน่ะคือทางที่เราควรไปก่อน ผมว่าเราขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่านะครับนะ น่าจะเป็นทางที่เราออกมาเมื่อกี้ ดูก่อนดิว่ามีอะไรรออยู่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงเข้าใจปะ เฮ้ยตรงนู้นมันขึ้นไม่ได้ปะ ขึ้นปึ๊บขึ้นไม่ได้แล้วนะครับนะ ต้องดูว่าข้างบนมีอะไรรอเราอยู่ เอ๊ะ อ้าว ไอ้ข้างบนมันคือทางไปเว้ยคุณผู้ชม ข้างล่างก็ไปได้เดี๋ยวกลับไปข้างล่างกันดีกว่าผมอยากไปดูทุกทางเลยอ่ะ อ้าวกูตายเยี่ย ก็ไม่บอกว่ามันไม่มีทางนึกว่าจะลงไปเชื่อมกันได้ไง ไปด้านล่างดีกว่านะครับ หรือว่ามันเป็นทางไปทั้งอันทั้งสองอันเลยวะ ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้อย่างเงี้ยหรอ แล้วแต่ประสบการณ์ที่คุณอยากไปเงี้ย เอ๊ะ ข้างล่างมีเฮ้ย อย่าเพิ่ง กดลิฟต์ก่อน อ๋อมันต้องกดสวิตช์2อันนะ เราดูก่อนว่าสวิตช์อีกอันหนึ่งอยู่ไหนครับ เนี่ยข้างล่างมันไปได้เว้ย และข้างบนนั่นก็ไปได้ประเด็นนะคือทางไหนคือทางที่ถูกต้องผมว่าเราต้องไปลงลิฟต์ตรงนั้นแหละ แต่เราต้องหาสวิตช์ก่อนเนี่ยประเด็นนะครับ แล้วสวิตช์อยู่ไหนอ่ะ นั่นน่ะสิ ตรงนี้แหละคือประเด็นเลยหรือว่าสวิตช์อยู่ด้านบนวะ อันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับนะเพราะมันต้องมีลิฟต์ลงมาใช่ไหม โอเคเราเจอทางที่ไปไม่ได้ละ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะอุตส่าห์เดินมาไกลแล้วไม่อยากย้อนกลับครับ เผื่อว่าเราเจอสวิตช์ไง ถ้าไม่เจอนี่คือย้อนกลับยาวนะกูบอกก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หาเจ้าแกะน้อยผู้มีอนาคตไกล ตรงนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วนะ ขึ้นไม่ได้ปะอุ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ ดึ๊บ ไปดิอีกไหม อุ้ยเจอทางลับ เจอทางลับจนได้ นี่ไงเจอสวิตช์อีกอันหนึ่งละ เอ๊ะ อันนี้ต้องใช้สวิตช์6อันเปิดว่ะ เริ่มงงนะว่ากู ที่ผมกำลังเดินไปไหนวะเนี่ย No way black คืออะไรอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ เอ๊ะ อ้าว ชิบหายแล้ว แล้วกูเดินมาจนผ่านด่านเลยครับ แล้วลิฟต์ที่ลงไปด้านล่างคืออะไร เอาแล้ว ผมมาผิดเวปะเนี่ย ผมเล่นผิดทางวะ ไม่รู้แหละไปก่อนครับเกมมันไม่ได้บอกว่าให้เราไปทางไหนนะ คือมันค่อนข้างให้อิสระในการตัดสินใจเลือกเดินเลยอะ หรือมันอาจจะบอกก็ได้เนี่ยมันอาจจะบอกก็ได้นะแต่กูอ่านไม่ออกก็เองครับ ก็เป็นปัญหาของผมนั่นแหละนะครับที่ผมอ่านไม่ออกนะก็ซวยไปแค่นั้นแหละนะครับ เกิดมาโง่ว่าไงน้องต้องทำใจนะ จิ๊บ ไปไม่ได้นะครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคทางนี้ไปได้ ดูซิมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่า ดูดิ ทางมันไปได้เยอะมากเลยอะจนไม่รู้ว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้องนะเอาจริงอะ เริ่มสับสนแล้ว ว่าทางไหนมันคือทางที่ถูกต้องกันแน่นะครับนะ แต่ก็เดินไปก่อนแล้วกัน ผิดถูกไม่รู้ เฮ้ย แต่ขอไปก่อนแล้วกันฮึบปึ๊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 บ ดูดิทางนี้มันก็ไปได้ยาวเลยนะจริงๆมันมีทางไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยอ่ะ เฮ้ย เหมือนมนุษย์กำลังพยายามสร้างอะไรเลยว่ะ แต่ว่า ล้มเหลวนะ ตายห่าหมดนะมนุษย์ เนี่ยแหละ พวกมนุษย์กำลังพยายามจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่พวกนี้อุ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรครับ อยู่ดีก็มีคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ คืออะไรตัวกูเรืองแสงเหรอ แล้วไปไหนต่ออ่ะ ห้องนี้มันตันแล้วนะ หรือว่าต้องย้อนกลับวะ เอาไงอ่ะลงไปข้างล่างเหรอ อ้าวกูตายครับ เอ๊ะ มันบอกให้ผมกดชิปหรือเปล่าเนี่ย ผมก็กดชิปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ทำไงอ่ะ อ๋อ dash ครับโอเค ดูเหมือนเราต้อง โอเค dash ได้ครับ เพิ่งเรียนรู้ skill ใหม่มาโอเคก็คือเข้ามานี้มาเอา skill นะ แล้วก็ dash กลับครับ เอาเดี๋ยวก่อนนะ ทำไงในทีนี้โอเค อ๋อผมรู้แล้ว dash แล้วค่อยโดดว่ะ ผมว่างั้นนะ dash เนี่ยหมุนเนี่ยหมุน หมุนอย่างนี้วะหมุนไงวะ ดุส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 เอ๊ะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม กูกลับไงเนี่ย อ๋อนี่ไงแป๊บนึงนะเริ่มเรียนรู้ครับผม โอเคเริ่มเรียนรู้เฮ้ยเฮ้ย
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control.